เขาน้อง บ่มีไผใดหูแต่ดนแล้วดอกผ่านมา นับแต่เพิ่นนั้นนะ มาเกี่ยวกายอยู่ในสวน เรื่องบ่ดีบ่บังควรไอ้คำทำลงใด เลยเก็บปกปิดไว้ในใจเอ้ยหลายเดือนผ่าน เพิ่นได้กลับลงสู่บ้านผาทองแล้วบ่เต้ามา นาคนฟัง โอ้ย นาโอ้ยน้อยละนา เสด็จพ่อเสด็จแม่พี่คะ
มาจังไหนลูก
ไอ้คำมีเรื่องจริงในใจที่สารภาพพี่คะ
สารภาพลูก
คือว่าลูก
พระธิดา พระธิดาเว่าบ่ได้เด้พี่คะ
แม่
คืนพระธิดาเว่าไปนี่ หมู่เฮานี่ต้องข้อขาดกันเบิดแท้แน่นอนเลย เรื่องแบบนี้น่ะเรื่องของพระธิดากับท้าวผาแดงเสียผู้ใดหูบ่ได้เด้พี่คะ
ฉันเป็นอย่างหัวขาดดิเพคะ
แกว่า
ซุบซิบมีหยังกันในโลกไอ้คำนะ
เอาว่ามีหยังเราพี่คะเสด็จพ่อ
จะเป็นสงสัยเนาะเพคะ
บ่มีอย่างพี่คะเพียงแต่ลูกกำลังคิดว่า ลูกกับท่านมีเคยมีไส้ไหนมาเกี่ยวเลย
แม่นี่ลีล่ะ
เสด็จพ่อสิให้ลูกเลือกผู้ใดเพคะ
เรื่องนี้บ่ยากพอคิดไปแล้วล่ะไอ้คำเอ้ย
แม่ละลูก
พอใส่เสนาอามาตย์ไปเป่าประกาศตามหัวเมืองต่างๆบอกว่า
ใส่
ให้องค์ชายทุกเมืองเนี่ยเตรียมบังไฟมาแข่งกันในมือขึ้น15ค่ำเดือน6ถ้าบังไฟองค์ชายเมืองใดชนะพอกสิยกไอ้คำเป็นรางวัลให้องค์ชายเมืองนั้นทันที
แม่ละลูก
เห็นดีกับพ่อบ่ละไอ้คำฮะ
ถ้าเป็นความประสงค์ของเสด็จพ่อเสด็จแม่ลูกก็บ่ขาดเพคะ
ดีมาก อนามาต
ครับ
ต่อไปนี้เราจะมอบภาระให้พวกเจ้า
สร้างมาแต่บัดนี้เย้า
ภาระ
เพิ่นจะให้เฮาไปเป็นภาระได้บัดนี้
ไม่เป็นภาระ
เออ
ถ้าเป็นภาระกัน
มันยากหลายเนาะเป็นภาระ
ยากหลาย ยากหลายก็เป็นคนแก่กับยางประทันเขาอยู่
ว่า มันคนละภาระเลยเนี่ย ภาระหน้าที่พ่อสิมอบให้
อ๋อบ่
ก็คือให้ไปตีของลงป่าประกาศตามห้องต่างๆว่าพอพญาขอมที่จัดบุญบังไฟขึ้น15ค่ำเดือน6ผู้ใดชนะบังไฟในครั้งนี้พอกสิยกไอ้คำให้เป็นรางวัลทันที ทำตามที่พ่อบอกก็แล้วกัน
รับด้วยเกล้าพระเจ้าค่ะ
และในหัวใจพี่เลี้ยงมาคอยเงียง และในหัวใจพี่เลี้ยงเกือบได้เสียงกับความตาย ไอ้คำลอยมีชายต่างเมืองแต่เขาคุณ เกือบเป็นมีแนวบุญขอกระเด็นจากมา เป็นพี่เลี้ยงรักษา พระธิดาบ่ได้ให้ลงกลัวดอกผู้สาย ซอยปกปิ เรื่องไว้ ย่านโทษใจสิลงหัว พระธิดาสิเอาผัวบ่ให้ไผได้มาหัวบ่ให้เช้า น้อเมือง พระพิฆาเสด็จพ่อเข้าไปพักผ่อนเสด็จพ่อเด้อหมู่ลูกสิพากันออกไปเที่ยวจะเข้า
เป็นเช่นนั้นก็เชิญพระองค์พักผ่อนพระวรกายพระเจ้าค่ะ
เอาลูกมายาวกันต่อค่ะพี่น้อง โอ้ย ละวาสนา ที่น้องสิ้น สิพินนา ใส่ผู้ใด สิพินนา ใส่ผู้ใด โอ้ยเด้อละน้อง โอ้ย ลันนา
โยโย
เอา เกินเครื่องเดียวให้พี่น้องได้เป้าเตย
ขอบคุณทีมงานอ่อนซ่อนอีสาน ยาวมายาวมา
พี่น้องไทยปฐมอยู่ใส่เนาะ โอ้พระธานิยมเสกมนไปคมหัวใจคนจร อย่าเป็นอันอินอันร้อน อย่าเป็นอันอินอันร้อนผมใจคนจรให้กลับเมืองร้อยเกิดฝากใจกับเสียงลำลอยสาวเมืองร้อยเกิดลูกพ่อพระลานชัย เสียงนี้ไม่ใช่เสียงใคร แต่ไอ้นั้นไงส่งตามสายลม เดี๋ยว ขอบพระคุณนะคะ โอ้ยเดชะสาธุนะขอเจ้าพ่อขอตาทานังขอขอทามีทองน้ำของขึ้นเองเองพลังแก้วเดือดแล้วแต่นี้ช่วยที่เจ้าพ่อศักดิ์สิทธิ์ลูกไม้แต่นี้ลูกลุดขอพรให้เขารับพรตั้งนานแต่เขาจากจรไม่เคยข่าวคราวเป็นดาวเป็นเดือนสูงส่งขึ้นยิ่งผู้ห่มฟ้าทุ่งสูงยาอยู่กรุงหรือพ้องทุ่งนาพอกินน้ำตาอยู่หลังนาทีช่วยที่เจ้าพ่อมเหสักช่วยตามคนรักกลับมาเร็วไว ไม่เถิดเจ้าของพระลานใจลูกนอนรอท่านทุกวันเลยเจียวใจเด็กเกี่ยวบอกเคยเหี่ยวแต่มองนี้จะต้องคอยพอใจเด็กเกี่ยวบอกเคยเหี่ยวแต่มองนี้จะต้องคอยพอทุกเคยแต่บ้านนั้นแล้วแต่พอทุกมาหน่อยเปรียบใจทุกขอกันยังต้องบอกไปมาทางท่าหาได้ใจหักใครเขาบ่อยทำมันเมื่อน้ำไอ้น้ำตาไม่ห่วงมันเสียเลยทุกใจเบยมาชักมาชอบมันก็จะบอกให้เขาขึ้นนาน้ำมาไม่แล้วบ่มีคนไทยเขาเดินอยู่ปากปากบ้านเป็นปากถึงบ้านของเขาตกกับเจ้าของเขาไม่เห็นสักคนเป็นหลังเขามิ่งเมืองให้น้ำเอือมิ่งเมืองให้น้ำเอือ ขอบคุณพี่นุ๊กจ้า ตอนน้องมาตอนน้องค่ะออกแบบเพลงฝากแม่สวัสดี ขออวยพรให้เพื่อนสุขี ร้อยพันปีอย่าแยกจากกันแต่งงานแล้วขอให้คงมัน เพื่อนอยู่ดีไม่มีกำแพงกัน เขารักกันบนสวรรค์แดนไกล ขออวยพรให้เพื่อนสุขโข เอาเงินทองเข้าตู้รถไฟให้รวยล้ำนั่งรถเบนซ์รุ่นใหญ่ ให้เงินเพื่อนนั้นเป็นอาใหญ่ๆไปเลิกกับแฟนเพื่อนเรา ถ้าเขามานั่งยกแพถ้าเขามานั่งยกแพลูกแค่เขานั่งบ่เพื่อนใจเพิ่นไหลเป็นพวงของใหม่จังแม่นเฮาบ่อยากเล่าเรื่องเก่าเขาน้ำตาพังสักเฮาเพื่อนเหมือนคนบ้าไปเป็นให้หมู่ให้คนเขาสู่แล้วไปตัดเขา ขออวยพรให้เพื่อนสุขใจ น้ำตาพังอย่ายุ่งกับเรา ขออวยพรให้เพื่อนกับเขา รักกันนานชั่วฟ้า